ข่าวด่วนครับทุกคน เว็บไซต์ดังอย่างกรุงเทพธุรกิจนะครับได้มีการลงข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับล่าสุดครับทุกคนขึ้นแท่นกลายเป็นแม่ทัพนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับตอนนี้สื่อต่างๆให้ความสนใจหนักมากในตัวน้องนะครับสำหรับทางด้านเว็บไซต์ดังอย่างกรุงเทพธุรกิจครับทุกคนก็ได้มีการเขียนหัวข้อเนี่ยเอาไว้นะครับบอกว่าหมอลำนะครับขุมทรัพย์ตลาดไม่ควรมองข้ามแม่ยกเนี่ยสายเปย์ทุ่มหนัก 50,000 บาทต่อวันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนทางด้านกรุงเทพธุรกิจเนี่ยก็ได้ไปรวบรวมข้อมูลมานะครับว่าตอนนี้ครับทุกคนทางด้านหมอลำวงไหนที่โดดเด่นบนโลกโซเชียลบ้างนะครับแน่นอนอยู่แล้วครับทุกคนสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับรวมถึงบอสโจยมนินทร์แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้เนี่ยมีผู้ติดตามครับทุกคนมากที่สุดเลยบน Facebook ครับทุกคนนะตอนนี้มีผู้ติดตาม 1.8 ล้านคนนะครับแล้วก็ทางด้าน YouTube ครับ 2.6 ล้านคนและในแอปต่อๆครับทุกคนตอนนี้มีผู้ติดตามเนี่ย 580,000 คนนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นหมอลำโซเชียลครับทุกคนที่มีผู้ติดตามสูงสุดในยุคนี้เลยนะครับต่อมาครับทุกคนอีกหนึ่งวงนะครับที่ต้องบอกว่าโอ้โห โดดเด่นมากๆนั่นก็คือหมอลำใจเกินร้อยนั่นเองครับทุกคนที่มีผู้ติดตามเนี่ยบน Facebook นะครับมากกว่า 1.3 ล้านคนครับทุกคนต่อมาครับทางด้าน YouTube เนี่ยมีผู้ติดตาม 7.6 แสนนะครับและต่อๆครับทุกคนมีผู้ติดตามเนี่ยมากกว่า 80,000 คนนั่นเองครับต่อมาอีกหนึ่งวงครับทุกคนที่โดดเด่นมาอันดับ 3 เลยมีผู้ติดตามบนโลกโซเชียลเนี่ยเยอะมากๆเลยก็คือระเบียบวาทศิลป์นะครับมีผู้ติดตามบนFacebook นะครับ 700,000 คนนะครับแล้วก็ YouTube ครับทุกคน 2.3 แสนคนแล้วก็ต่อๆนะครับ 1.5 แสนคนนั่นเองครับต่อมาครับทุกคนนะเป็นทางด้านประถมบันเทิงศิลป์นะครับที่มีผู้ติดตามเนี่ยมากกว่า Facebook นะครับ 5.6 แสน YouTube 2.2 แสนนะครับแล้วก็ต่อๆครับทุกคน 1.5 แสนนั่นเองต่อมาครับอันดับที่5นะครับนั่นก็คือเสียงอีสานนะครับมีผู้ติดตามผ่านนะครับ Facebook เนี่ย 6.3 นะครับแล้วก็ YouTube นะครับ 1.5 แสนแล้วก็ต่อๆครับทุกคนอยู่ที่ 3.5 แสนนะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่านะครับตอนนี้หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมีผู้ติดตามสูงที่สุดนั่นเองครับในโลกโซเชียลนะครับทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางด้านกรุงเทพธุรกิจเนี่ยก็ได้มานะครับยกให้นะครับศิลปินเหล่านี้คือศูนย์หน้า ของวงการหมอลำหรือวงหมอลำนั้นๆนะครับทางด้านน้องเต้าหยองระเบียบวัฒนศิลป์เนี่ยก็ยกให้เป็นศูนย์หน้าของระเบียบวัฒนศิลป์นะครับน้องบิวจิตรฉรีญาครับทุกคนก็ยกให้เป็นศูนย์หน้าของประถมบันเทิงศิลป์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็ได้เป็นศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองแล้วก็คุณแอนอรดีครับทุกคนก็เป็นศูนย์หน้าของหมอลำใจเกินร้อยนะครับต่อมาเสียงอีสานนั่นก็คือแม่นกน้อยอุไรพรนั่นเองครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนทางด้านกรุงเทพธุรกิจเนี่ยก็ได้จัดอันดับนะครับบอกว่าความนิยมบนโซเชียลแพลตฟอร์มของ 5 อันดับวงหมอลำที่ได้รับความนิยมสูงสุดของชาวอีสานนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ไล่เรียงมา อันนี้อิมมองว่าทางด้าน กรุงเทพธุรกิจเขาไม่ได้จัดอันดับ 1 2 3 4 5 นะครับเขาเรียงมาเลยนะคือเขาแบบคือเหมือนกับสุ่มอะนะครับทุกคนเนาะเขาไม่ได้บอกว่าอันนี้อันดับ 1 อันนี้อันดับ 2 อันนี้อันดับ 3 อันนี้อันดับ 4 อันนี้อันดับ 5 นะครับแต่เขาคือเรียงมาเลยนะก็คือแบบสุ่มเลย นะครับเนาะก็ถือว่านะครับทุกคนเนาะก็ขอแสดงความยินดีกับหมอลำทั้ง 5 คณะด้วยกันแล้วกันนะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับตอนนี้โหหมอลำ fever สุดๆนะครับแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็นะน้องก็มาแรงจริงนะครับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนนี้คือแบบโอ้โห ได้รับงานแบบแน่นๆกันเลยทีเดียวนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณเว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจด้วยกันแล้วกันนะครับที่ได้มีการนำเสนอนะครับโดยการนำรูปนะครับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนมาลงบนโซเชียลเนาะ น่ารักมากนะครับอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าน้องเนี่ยอายุยังน้อยแต่ว่าความสามารถน้องก็คือล้นจริงๆนะครับทุกคนสำหรับลูกสาวเนาะ ความสามารถล้น performance ด้านหน้าเวทีคือจัดเต็มมากๆแล้วก็ยิ่งเป็นฤดูกาลใหม่ ในตอนนี้นะครับทุกคนที่น้องได้มีการโชว์ผู้หญิงหัวใจอีสานนะครับแฟนๆก็เทคะแนนไปให้อุ๋งอิ๋งเลยนะ สุดยอดมากๆครับทุกคนอย่างที่บอกว่าน้องเป็นคนหนึ่งเลยที่ไม่เคยทิ้งความฝันนะครับทุกคนจนกลายเป็นศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนคำที่น้องเคยพูดเอาไว้นั่นแหละครับบอกว่าหลาจะพาพ่อโจเนี่ยดังขึ้นนะครับหลาจะพาพ่อโจเนี่ยจับเงินพันล้านครับทุกคนซึ่งตอนนี้แบบว่าโอ้โหนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือแบบนะแฟนๆก็คือแบบแห่ชื่นชมในความสามารถของน้องเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือแม้กระทั่งนะทุกคนความกตัญญูของน้องนะทุกคนแล้วก็บวกกับนะทุกคนความรับผิดชอบของเด็กวัยเท่านี้วัยอายุ 18ครับทุกคนแต่ว่าโอ้โหมีความรับผิดชอบเนี่ยสูงมากๆกันเลยทีเดียวนะครับ เนาะปังมากๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับอิ่มข่าวกระแสก็ต้องฝากพ่อๆแม่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วก็คือต้องบอกว่าทุกวันนี้คือได้ดูข่าวสารของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย บ่อยมากๆนะครับทุกคนแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ออกทีวีของ TNN นะครับแล้วก็วันนี้ก็มาอีกแล้วเนาะสำหรับกรุงเทพธุรกิจก็คือเป็นสื่อดังเลยเป็นเว็บไซต์ดังเลยนะครับ ที่ได้มีการ ลงเอาไว้เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับแฟนๆก็ได้มีการส่งมาให้อิ่มข่าวกระแสเนี่ยได้ชื่นชมกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับเนาะ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจเนาะให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับฝากพ่อๆแม่ๆดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับเนาะวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วก็วันนี้นะครับคิวงานของอุ๋งอิ๋งครับทุกคนอยู่ที่จังหวัดอุดรนะครับใครที่อยู่ใกล้เนี่ยก็สามารถเข้าไปให้กำลังใจน้องได้เลยนะครับอย่างที่บอกว่าวันที่20 กว่าๆวันที่26 ตุลาคมก็จะมีคิวงานอุ๋งอิ๋งอยู่ที่อุดรอีกนะครับเนาะ นะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจเนาะให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงฝากทุกคนดูแลสุขภาพแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะทุกคนแล้วก็ขอบคุณนะครับไปยังเว็บไซต์ต่างๆที่มีการลงข่าวอุ๋งอิ๋งอย่างที่บอกว่าอุ้มอิ่มอาจจะดูไม่หมดจริงๆนะแต่ว่าแฟนๆน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละก็ได้มีการส่งข้อมูลข่าวสารต่างๆเหล่านี้นะครับมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสครับทุกคนได้รับชมแล้วก็ได้เอามาเล่าต่อก็ต้องขอขอบคุณ FC แฟนคลับน้องมากมายจริงๆนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ เขาเรียกว่าอะไรได้มีการแบบว่า ส่งมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสแล้วก็มีการ support อุ้มอิ่มอยู่เสมอมานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ